วงในเผย สาเหตุ หนิงปณิตา ลงภาพเหรียญสองด้านบอกเลยจุกในอก ถูกจับตามองอยู่ตลอดผู้จัดสาว หนิงปณิตาธรรมวัฒนะ ยื่นฟ้องบุคคลที่3ในคดีละเมิดเพื่อเรียกค่าเสียหายแต่งานนี้สาวคู่กรณีไม่ได้เดินทางมาตามที่ศาลนัดไว้ แต่หลังจากที่หนิงไปขึ้นศาลสาวคู่กรณีมีความเคลื่อนไหวได้โพสต์ภาพเหรียญพร้อมทั้งเขียนข้อความว่า เหรียญมีสองด้านเสมอ จากนั้นไม่กี่ชั่วโมง หนิงปณิตาก็ได้โพสต์ภาพเดียวกันและมีข้อความว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ พร้อมทั้งใส่อีโมจิตาสองตากำลังจ้องมองด้วย ต่อมาเพจดังได้ข่าวจากวงในว่า วงในคนสนิทของหนิงเผยว่าภาพเหรียญสองด้านที่ลงไป หลังจากที่เป็นข่าวคู่กรณีก็ลงภาพเหรียญสองด้านทำเอางงลงเพื่ออะไรเหมือนไม่ได้สำนึกผิดจริงๆ ทั้งหนิงและคู่กรณีมีการไกล่เกลี่ยกันและวงในยังเผยว่าคู่กรณีพยายามติดต่อตอนเกิดเรื่องใหม่ๆ คู่กรณีเคยพยายามขอมาพูดคุยโดยผ่านธัญญาและคู่กรณีเคยผ่านเพื่อนที่เป็นนางแบบเพื่อมาพูดคุยกับพี่หนิงแต่ก็ยังไม่เคยเจอกัน เคยติดต่อมาครั้งเดียวและหายไปเลย วงในบอกว่าหนิงเคยใจอ่อนแต่สาเหตุที่ไม่ใจอ่อนเพราะมารู้ทีหลังว่าไม่สำนึกจริง คนเราจะขอโทษหรือสำนึกจะไม่มีเหตุการณ์ซ้ำอีก และคู่กรณียังไปไหนมาไหนกับฝ่ายชายอยู่ เหมือนเป็นลมปากการขอโทษที่ดีไม่ใช่สักแต่ขอโทษ แต่การขอโทษที่ดีคือไม่กลับไปทำซ้ำอีก